สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนราคาทองเช้านี้มีการปรับลดลงเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบสอง บาท เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และ spot gold เมื่อคืนมีการปรับลดลงอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ รวมถึงความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยของพันธบัตรสหรัฐ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสามเจ็ดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดสามแปดจุดสองแปดศูนย์ มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดหกเจ็ดสอง มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ